รถ ฮอนด้าซี แบบมีทะเบียน พรบภาษีต่อครบ ลูกค้าสามารถโอนได้ในทันที มีเอกสารการโอนให้เรียบร้อย แบบในรูป ทำเครื่องทำสี สีเป็นสีพ่นรถยนต์อย่างดี ลูกค้าสามารถเลือกได้ อุปกรณ์ภายในตัวรถ ชุบโครเมียมปัดเงาทั้งคัน ฝาถังน้ำมันเป็นแบบเดิม มีรูระบายอากาศ ไมล์เป็นไมล์เดิม เครื่องสามารถสตาร์ททีเดียวติด นี่คือเสียงเครื่องที่ทำให้แล้วนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมด สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ ติดต่อ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หรือทาง เฟซบุ๊ก หรืออีเมลก็ได้นะครับ